สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้ว่าครั่ง chelsea เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย 3 บิ๊กทีมยุโรปจับตาสถานการณ์ของพูลิซิสหลังโดนทูเคิลดองยาวข้างสนาม โดยงานนี้ทางมีรายงานมาว่าเดลิเมลนะฮะระบุเลยว่า Liverpool แมนยู และก็บาเยิร์นมิวนิก 3 ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนั้นกำลังจับตามองสถานการณ์ของคริสเตียนพูลิซิสปีกจอมเทคนิคของ chelsea อย่างใกล้ชิด หลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนักในยุคของโทมัสทูเคิลนั่นเอง โดยผู้จัดการทีมสิงห์บลูยอมรับมาว่าการจับสตาร์ชาวอเมริกันนั่งเป็นตัวสำรองข้างสนามในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 2-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ถือเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยแฟร์นักกับนักเตะเป็นอย่างมากมาย และเขาคนนี้ก็ได้ออกมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อย โดยพูลิซิชเนี่ยยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทาง chelsea เลยแม้แต่เกมเดียวตามตั้งแต่ที่ทางโทมัสทูเคิลคนนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมทั้งที่นายใหญ่ชาวเยอรมันคนนี้เป็นคนให้โอกาสเขาได้แจ้งเกิดเมื่อตอนร่วมงานกันที่ทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ โดยนายใหญ่ชาวเยอรมันคนนี้นำสิงห์สงคราม chelsea นะฮะไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว 9 เกมติดต่อกัน โดยใช้งานแนวรุกอย่างเมสันเมาส์ จิโบเวนเนอร์ ไคส์ฮาเวิร์ด คารามฮัสซันโอดอย และก็ฮาคิมซีเยส โดยปีกวัย 22 ปีรายนี้ต้องรับสภาพเป็นตัวสำรอง และก็ถูกส่งลงสนามในบางเกมเท่านั้น ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ทำให้ทาง Liverpool แมนยู และก็บาเยิร์นมิวนิกกลับมามีความหวังกันอีกครั้ง ในการเซ็นสัญญากับทางพูลิซิสในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะในรายทีมของหงแดง Liverpool ที่ให้ความสนใจสตาร์รายนี้มาตั้งแต่เมื่อ 2 ปีก่อน ก่อนที่นักเตะคนนี้จะเลือกเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทาง chelsea นั่นเอง เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะฮะ กัปตันอเมริกันนี้โดนสามยักษ์ใหญ่บิ๊กยุโรปนั้นจับตามองเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สนมานานแล้วนะ chelsea วางแผนจะซื้อคิมิเนสเสริมรับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดย The Atlantic สื่อกีฬาชื่อดังของทาง chelsea นั้นกำลังนะผมวางแผนที่จะขอซื้อโคเซ่คิมิเนสแนวรับของทางแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อาจจะต้องต่อรองกับทางตราหมีกันสักหน่อย หลังจากที่แข้งวัย 6 ปีรายนี้ถูกตั้งค่าสัญญาเอาไว้สูงลิบลิ่วเลยทีเดียว โดย chelsea ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อคิมิเนสหลังกองหลังแอตเลติโกมาดริดนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก The Atlantic สื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดี ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้คิมิเนสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกให้กับทางต้นสังกัดไปเพียงแค่ 12 นัด แต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยโดนอาการบาดเจ็บด้านกล้ามเนื้อตามเล่นงานอย่างหนัก โดยดาวเตะ26 ปีรายนี้ทำผลงานกับทางแอตเลติโกมาดริดนะฮะได้โดดเด่นมาสักพักหนึ่งแล้วจนมีทีมดังมากมายนั้นสนใจในตัวเขาที่จะดึงเขาไปร่วมทีม ทั้งนี้ chelsea ก็แอบเลดาวเตะชาวอุรุกวัยวัยนี้ตั้งแต่ปี 2016 แล้ว และพวกเขาก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคิมิเนสหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากทีมจำเป็นต้องเสริมทัพตำแหน่งแนวรับอย่างหนักเลยนะ อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือแอตเลติโกมาดริดนั้นตั้งค่าสัญญาของคิมิเนสคนนี้เอาไว้สูงถึง 109 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,310 ล้านบาท ซึ่ง chelsea หวังที่จะเจรจาให้แอตเลติโกมาดริดนั้นยอมขายด้วยราคาที่ถูกกว่านั้นให้จงได้ โดยมันก็พอจะมีความหวังที่ทำอย่างนั้นได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เพราะทั้งสองทีมนั้นถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นว่านี้ก็เป็นอีกดีลหนึ่งนะผมที่ทาง chelsea ของเรานั้นสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครโดนเผยคำพูดทูเคิลเชง1แข้ง chelsea หลังเล่นผิดแผนนั่นเอง โดยโทมัสทูเคิลกุนซือของทาง chelsea ถึงกับออกมาตะโกนแสดงความไม่พอใจที่ข้างสนามนะฮะ หลังจากที่ทางเชโบแวนเนอร์เล่นขัดคำสั่งของเขา โดยตอนแรกนั้นทูเคิลสั่งให้แวนเนอร์คนนี้ไปปักหลักที่ฝั่งขวา แต่ดาวเตะชาวเยอรมันไปอยู่ตรงกลางกับซ้ายบ่อยซะเกินไป โดยทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีม chelsea ตำหนิจิโมแวนเนอร์กองหน้าชาวเยอรมันที่เหมือนจะลืมแผนที่ตนนั้นกำหนดเอาไว้ระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สิงห์สงคราม chelsea เปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 2-0 เมื่อวันจันทร์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้แวนเนอร์นั้นยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนตอนที่อยู่กับทางแอร์เบไลป์ซิกได้เลย โดยเขาคนนี้เพิ่งทำได้เพียงแค่ 10 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 37 นัด รวมทุกรายการ ทั้งที่ chelsea ยอมจ่ายเงินไปถึง 17.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,900 ล้านบาท เพื่อดึงเขาคนนี้มาร่วมทีม โดยตอนนี้เขายิงในลีกไม่ได้มา 4 เกมติดต่อกันแล้ว ทั้งนี้ในเกมกับทางเอเวอร์ตันเดิมทีทูเคิลคนนี้สั่งให้แวนเนอร์ยืนทางฝั่งขวา แต่ในช่วงต้นเกมเขาคนนี้กลับไปอยู่ตรงฝั่งซ้ายนานเกินไปทำให้พอถึงนาทีที่ 25 ของการแข่งขันทูเคิลก็ถึงกับออกมาตะโกนที่ข้างสนามเลยว่า เฮ้ยติโม แกจะแช่อยู่ฝั่งซ้ายนานแค่ไหนกันแน่วะเนี่ย แกต้องมาเล่นตรงฝั่งขวา ช่วง 15 นาทีผ่านมาแกเอาแต่อยู่ฝั่งนั้นตลอดเวลาไม่เข้าใจกันหรือไง โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมถึงกับออกมาพูดถึงแท็กติกเลยว่ายังไงกันแน่นะฮะ ถ้าไม่เข้าใจจะโดนขายทิ้งอย่างแน่นอน ผมดูแล้วงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อัลฟองโซ เดวี่ออกสื่อครั้งแรกหลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกระทาง chelsea ตามจีบไปเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ โดยตลอดปีที่ผ่านมาดาวเตะชาวแคนาดาวัย 20 ปีรายนี้ แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ได้เร็วจนน่าเหลือเชื่อนะฮะ เพราะรุ่นพี่อย่างดาวิดอาราบาโดนโยกไปเล่นเซนเตอร์แบ็กถาวร โอกาสจึงตกเป็นของเดวี่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และหลังจากได้รับการยกย่องในพรสวรรค์จนกูรูหลายท่านฟันธงมาว่านี่คืออนาคตแบ็กซ้ายระดับโลกอย่างแน่นอน เขาจึงตกเป็นข่าวลือร่วมกับทางสโมสรใหญ่มากมาย โดยมีชื่อของ chelsea ร่วมอยู่ด้วยจนกระทั่งเจ้าตัวนั้นเปิดใจถึงสถานการณ์ดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวไปเมื่อวันก่อนนั่นเอง โดยหลายคนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าพ่อของผมเป็นแฟนบอลระดับเดนตายของ chelsea และนั่นทำให้ผมได้ดูเกมของพวกเขาบ่อยมากเลยนะตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันก็ยังทำอยู่ แถมยังชอบวิเคราะห์การแข่งขันด้วยกันอีกต่างหากทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นนะฮะเสียงความเห็นของเหล่าสาวก chelsea ทั่วทั้งยุโรปนั้นก็แตกเป็นสองฝ่าย เพราะส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าเบนซิเวลที่ซื้อมาค่อนข้างจะแพงนั้นทำผลงานน่าประทับใจมากพออยู่แล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะให้เสี่ยหมีทุ่มเงินซื้อมาเลย เพราะนี่คือดาวรุ่งผู้มีพรสวรรค์ระดับโลกอย่างแท้จริงนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะอนาคตเจ้าหนูคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ chelsea เล็งจะคว้าแข้งในฝันของทูเคิลเป็นเป้าหมายชุดขาวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้มีรายงานมาว่ามาริน่า การานอฟสกายากรรมการบริหารของสโมสร chelsea เตรียมเซ็นสัญญาแข้งในฝันของโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมสิงห์คราม chelsea มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานมาว่านะผม chelsea นั้นเตรียมยื่นข้อเสนอ ขอซื้อกองกลางของเอซีมิลาน อย่างฟรองค์เคซี่นักเตะที่ทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมสิงห์สงคราม chelsea ให้ความชื่นชมมานานแล้ว โดยเคซี่เนี่ยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในถิ่นซานซิโร่จนทำให้ได้รับความสนใจจากสโมสรยุโรปอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวโดยต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีรายงานมาว่า มิเรนสตาร์ที่อ้างมาว่าทูเคิลนั้นฝันที่จะนำเคซี่เนี่ยมายังถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่สัญญากองกลางวัย 24 ปีรายนี้จะหมดลงในปี 2022 และตอนนี้สปอร์ตไมเดเซตก็มารายงานมาว่าทั้ง chelsea และก็เรอัล มาดริดต่างก็ให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ และอาจจะยื่นข้อเสนอที่มีมูลค่ามหาศาล ซึ่งมิลานนั้นตั้งใจจะขยายสัญญาของเขาออกไป แต่ถ้าเคซี่ตัดสินใจไม่เซ็นต่อ พวกเขาก็อาจจะจำเป็นจะต้องขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียไปแบบฟรีๆอย่างนั่นเอง โดยฟิกาโย โชเมลี่ประกันหลังของ chelsea ปัจจุบันอยู่ในช่วงยืมตัวกับทางมิลาน และก็สโมสรมีออปชั่นที่จะซื้อขาดในราคา 27 ล้านปอนด์ โดยแข้งวัย 23 ปีรายนี้ก็สามารถทำผลงานในถิ่นซานซิโร่ได้อย่างน่าประทับใจจนทำให้ทางปีศาจแดงนั้นต้องการเก็บเขาเอาไว้ใช้งานกันต่อไปอย่างไรก็ตามเปามาดินี่ผู้อำนวยการเทคนิคของทางสโมสรมองว่าออปชั่นดังกล่าวนั้นสูงจนเกินไป และยอมรับมาว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องคุยกับทางบอร์ดบริหารของ chelsea ซะก่อนนะ ส่วนโทโมรี่ก็เป็นคนเก่งและเราก็มีเงื่อนไขซื้อขายกันอยู่ แต่ราคามันสูงมากเลยเอซีมิลานจะตัดสินใจเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และเรานั้นจะหารือกับทางบอร์ดบริหารของทางเชลซีนั่นเอง โดยมีรายงานมาว่าจู่ๆนั้นผมก็ถูกตัดออกจากทีมและก็ไม่รู้ทำไมผมแค่คิดว่าผมต้องทำงานอย่างหนักจนจากนั้นผมก็แค่ไปคุยกับผู้จัดการทีมและเขาก็บอกว่าคุณต้องซ้อมให้หนักขึ้นนะผมจึงยอมรับความผิดหวังอย่างกล้าหาญและคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผมต้องทำทางด้านจิตใจมันเป็นเรื่องที่ยากหน่อยเพราะคุณแค่ต้องการลงเล่นและอยู่ในสนามและก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมและมันก็เป็นเรื่องยากเลยนะสำหรับผมเพราะผมไม่ได้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมเลยและผมก็สงสัยมาว่าเกิดอะไรกันขึ้นผมพยายามผลักดันตนเองให้มากยิ่งขึ้นแต่ตอนนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรได้ผลและไม่มีอะไรอธิบายให้ผมฟังเลยมันน่าผิดหวังเป็นอย่างมากมายในปี 2020 ในแง่ของฟุตบอลมันยากมากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผมได้เล่นในปี 2019 จาก 100 ลงมาเป็น 0 อย่างแท้จริงแล้วไม่รู้ว่าสาเหตุว่าทำไมมันถึงกลายเป็น 0 มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างมากมายนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่ามานอฟสกายานั้นจะจัดให้กับทางทูเคิลจริงแท้แน่นอนขนาดไหน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 11 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้ปกครองเชลซีครับ